พามาชมสวนพุทรานะครับ ตอนนี้อัปเดตนะครับ ขึ้นร้านแล้วนะครับ ลูกค้า ตอนนี้ขึ้นร้านแล้วนะครับ ร้านเราก็ทำง่ายๆครับ ปักไม้ไปเลยนะครับนะ นี่ปักไม้แบบนี้ไปเลย นะครับ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว ดอก อันนี้คาดว่าจะได้เก็บลูกขายก็ช่วง ปลายเดือนตุลานะครับ จะเริ่มเก็บนะฮะนี่คนงานก็เริ่มกำลัง สางกิ่งนะฮะนี่ อย่าเอาไว้เยอะนะครับ3แขนงนะฮะสูงสุด4แขนงนะครับ ลูกค้านะเดี๋ยวมันจะแขนงมันจะสูงกันนะฮะแขนงล่างๆนี่ลิดออกแบบนี้เลยนะครับ แต่ปีแรกไม่ต้องทำนะครับ ปี2ถึงต้องทำนะครับนะ เนี่ยก็ปักไม้ นะครับวันนี้ก็มีพี่ๆมาช่วยปักไม้ก็โน้มลง นะครับ เห็นกิ่งหลงเหลงหลงเหลงแบบนี้อีกสัก2 เดือนมาดูครับ แดดไม่ทะลุดินเลยนะครับ ทีนี้นะกิ่งมันจะแผ่มาชนกันหมดเลยนะครับ นี่ นะครับ มาเที่ยวนะครับ อีกสัก4 เดือนครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่อีกสักเดือนหน้านะครับนะอีก4 เดือนได้เก็บขายครับ แปลงนี้มาชิมรสชาติกันครับผม